สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
ความสุจริตคำว่าความสุจริตลูกรักในเวลานี้มีสิ่งที่หาได้ยากยิ่งขึ้นในทุกวันในโลกของเราเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรสิ่งนั้นคือความสุจริตในทุกวงการในทุกสังคมต่างๆก็ต้องการและแสวงหาความสุจริตกันทั้งนั้น แต่ความสุจริตก็ยังหาได้ยากเมื่อหาได้ยากความเดือดร้อนจึงเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้า ความหวาดระแวงความเอารัดเอาเปรียบจึงระบาดไปทั่วทุกหนแห่งสำหรับคนที่ยังมั่นอยู่ในความสุจริตนั้นต่างหากก็ต้องอยู่อย่างเจียมเนื้อเจียมตัวอยู่อย่างไม่สบายใจนัก ต้องถูกกันแนะกันแหนก้าวร้าวให้หมดกำลังใจไปเรื่อยๆโดยไม่มีทางตอบโต้ จนคนสุจริตบางคนทนสภาพไม่ไหว ต้องยอมเป็นหมาหางด้วนไปกับเขาด้วยอย่างน่าเสียดายคงเหลือแต่คนที่จิตใจมั่นคงจริงๆเท่านั้นจึงจะครองความสุขสุจริตไว้ได้คนอย่างนี้แหละลูกเอ๋ยที่น่ายกย่องจริงๆนะไหว้ได้อย่างเต็มมือนับถือได้อย่างเต็มใจขอให้ลูกยึดถือคนแบบนี้เป็นแบบเถิดแม้เขาจะดูด้อยศักดิ์จะดูซอมซ่อและยากจน แต่ก็มีศักดิ์ศรีสูงส่ง เคารพนับถือได้สนิทแท้จริงความสุจริตนั้นเป็นเกราะป้องกันตัวเราได้ คือป้องกันเราไม่ให้ไปตกอยู่ในบ่วงแห่งความชั่วทุจริตไม่ให้ตกอยู่ในวังวนแห่งความเลวร้ายในสังคมทำให้ปลอดภัยจากการถูกกล่าวหาถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือถูกลงโทษ ผู้มั่นคงในสุจริตย่อมได้รับความนับถือจากคนทั่วไปไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องหวาดระแวงทำมาหากินอะไรก็ทำได้โดยเปิดเผย ความสุจริตเป็นเหตุให้คนเราเป็นอยู่อย่างปกติสุข ไม่มีเวรภัยกับใครความสุจริตดีอย่างนี้ ลูกจึงควรยึดถือไว้ให้มั่น แม้จะต้องฝึกจิตใจและอดทน ประพฤติก็คุ้มค่าค่ะก็ขอขอบคุณข้อมูลนี้จากหนังสือบทเรียนชีวิตคำพ่อคำแม่เขียนโดยพระธรรมกิตติวงศ์บรรณาธิการโดยเบญญาวัฒน์ขอขอบคุณข้อมูลด้วยค่ะ